กายสม่ำเสมอมั้งคือไม่ใช่ออกแบบเขาเรียกว่าอะไรออกวันหนึ่งสี่ห้าชั่วโมงแล้วนอนตายไปเดือนหนึ่งเลยคือออกวันหนึ่งไม่ต้องเยอะแต่ว่าออกบ่อยๆอะไรเงี้ยครับให้เป็นนิสัยอะไรเงี้ย
เรียกว่าสาวๆกินกันได้สวยวิงแน่นอน
แค่นั้นแหละ ฮะ
สาวๆกินกันได้สวยวิง
<laughs> ครับก็ ลองดูครับ
อ่า
ตอบไม่ถูกเลยฮะ
ละครเลยค่ะ
ครับเนี่ยเดี๋ยวจบงานก็รีบบึ่งกลับไปดูกันนะฮะตอนจบก็ดูว่าคนที่ยังไม่เคยอ่านบทประพันธ์เนี่ยก็จะลุ้นว่าใครจะเป็นรับไม้ต่อจากครูดูบลแล้วก็ แช่งเป็นไอเชียนกันเยอะใช่ไหมฮะหรือว่า แช่งพระอักก็มีว่าเออทำกับเขารุนแรงก็สมควรอะไรเงี้ยครับจริงๆผมก็ไม่อยาก spoil เยอะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้เอาเวลา on air กันแล้วก็กลับมาดูกันนะครับว่าตอนจบเนี่ยมันว่าเป็นจุดสำคัญของเรื่องไม่รู้ว่าจะถูกใจ แฟนละครหรือเปล่าลุ้นอยู่ครับ
กระแสที่ผ่านมา
เราทำตามบทประพันธ์นะครับก็ ลองดูพูดไม่ถูก
มันจะดราม่ามากกว่านี้อีกไหมคะพี่ป้อง
มันดราม่านะครับเพราะว่าตอนจบถือว่าเป็นตอนพีคมากคือตอน ผู้กำกับก็คุยกันอยู่ในกลุ่มว่าแบบลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นจุดที่เขาอาจจะเล่ามุมของตัวเองจากตั้งแต่ต้นเรื่องเราจะมีมุมของภูตบลอย่างเดียวว่าตัวอย่างนั้นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นการเล่าในมุมของของตัวภาคบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้ว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นในตอนเสือกรง สภาพเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับว่านักแสดงร่วมเล่นกันเก่งมากๆครับ
พี่ป้องเขา หลายคนยังเชียร์ให้ลุ้นกลับมาค่ะ
อันนั้นเป็นงานแต่งของน้องกิ่งครับพี่สาวแก้วซึ่งตอนนั้นตอนที่ ยังไงอะ <laughs> ตอนที่ผมคบกับน้องก็สนิทกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่กิ่งอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกเราเราเราเลิกกันเราก็ไม่ได้โกรธกันเราไม่ได้แบบมองหน้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ยังมีการคุยกันอยู่เรื่อยๆบ้างครับ
กับแก้วนี่ก็คือยังมีการพูดคุยกันอยู่
ก็มีการพูดคุยอยู่เรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงสบายดี มันคือมันมันคุยเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ได้บ่อยมากนะแต่ว่าอย่างงานใหญ่น้องกิ่งแต่งงานอย่างเงี้ยกิ่งก็โทรมาชวนเองก็รู้จักหมดแล้วแก้วก็โทรมาชวนก็เลยว่าเออก็ต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าเราก็รู้จักคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ มันก็ปกติไปงานแต่งก็ถ่ายรูปกัน
มันวีดไว้กระตู้ฮูมากเลยค่ะพี่ป้องค่ะ
เหรอครับก็ ครับ
ว่าถ่ายรูปลงคือแบบมีการตัดสินใจคุยกันก่อนไหมที่เอารูปลง
จริงๆไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยนะเพราะว่าคิดว่าเราไปงานแต่งผมไปงานแต่งใครเพื่อนใครก็ก็ถ่ายรูปลงหมดอยากขอแสดงความยินดีรักกันนานๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปกติ แต่บังเอิญก็เป็นกิ่งเป็นพี่สาวน้องแก้วก็เลยพูดกันไปเองจริงก็เหมือนเหมือนทุกงานที่ผมไปแหละครับ
คนก็เลยแบบเฮ้ยกลับมาคบกันหรือว่าคุยกันหรือว่าแบบ
เชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คุยกันอยู่แหละคบกันอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ประเภทว่าเลิกกันแล้วแบบไม่คุยกันมองหน้ากันไม่ติดอะไรเงี้ยครับ ครับ
อยากกลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้งไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยคิดกันในอนาคตครับเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดถึงจุดนั้นใช่ไหมก็กลับมาคุยกันเจอกันก็เออได้ ก็ไม่เจอนานเหมือนกันมาเจอก็ทำหน้าลุ้นมากเลยเธอ <laughs> หน้า
คุยกันแบบมาเจอกันมาคุยกันความความรู้สึกเป็นยังไงคะพี่ป้อง
ครับ ก็ดูเขาโตขึ้นนะฮะก็หลายปีแล้วแล้วก็ดูเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ step ในการทำงานก็คงดีขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูว่าอย่างพี่สาวก็แต่งงานแล้วยังยังยังไม่น่าเชื่อกิ่งแต่งก็เหรอเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแอบถามเขาไหมคะว่าเขามีแฟนหรือยังอะไรอย่างงี้
จริงๆพอคุยกันแบบนี้แล้ว
มันก็รู้ๆอยู่แล้ว <laughs> ไม่รู้ก็คือไม่ได้ถามเรื่องส่วนตัวมากครับแต่ก็พอรู้ๆอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้โฟกัสอะไรมาก
จะเกรงใจคนปัจจุบันของทั้งทั้งคู่ไหมคะ
สรุปว่าเขาเขาโสด
คนปัจจุบันของทั้งคู่
แน่หลอกถามหลอกถามจากไหนเนี่ยอะไร ไม่มีครับไม่มีครับจริงๆก็ผมส่วนน้องผมไม่รู้ลึกแล้วกันถามน้องเองแล้วกันนะฮะคือผมก็อย่างที่บอกก็ไม่มีอะไรครับเรื่อยๆครับไม่มีต้องเกรงใจใคร
เขามีถามอะไรอย่างงี้ไหม
ใครนะ
ถามถึงส่วนตัวเราอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เขามีถาม
ไม่นะน้องเขาก็ ไม่ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวเรานะฮะก็อาจจะมีแซวมีบ้างนะฮะฝรั่งอะไรเงี้ย มีแซวแซวมาขำๆก็ไม่ได้แบบถามอะไรซีเรียสขนาดนั้น
ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสกลับมาคุยกันรู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าก็ไม่รู้ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นจริงๆเพราะว่าเราไปร่วมงานแสดงความยินดีกับพี่สาวเขานะครับให้เป็นไปตามธรรมชาติเดี๋ยวธรรมชาติธรรมชาติ
โอกาสที่จะได้เจอกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็สนิท
กับครอบครัวเขา
กับเป็นแก๊งเดียวกันเนาะ
เขาจริงๆของพ่อพ่อน้องแก้วจะสนิทกับผมเพราะว่าอายุเท่าพ่อผมเลย
อ้าว
เออแล้วจะแบบคุยเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เจอพ่อนานก็เออก็แบบว่านึกถึงว่าเออว่าห่วงใยสุขภาพคือจริงๆเขาเรียกว่าอะไรเขาเรารู้จักกันห่วงใยกันก็ ก็ดีครับแล้วดูกันต่อไปแล้วกันผมก็ เอาจริงๆก็ไม่รู้จริงๆยังไม่ได้คิดอะไรถึงกันนั้นก็ว่ากันไป
พอห่างกันไปหลาย ๆ ปีมันทำให้อะไรอะไรดีขึ้นไหมคะพี่ป้อง
<laughs> มันก็ มันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนเราคบแบบเพื่อนกับแบบแฟนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับกับเพื่อนเขาอาจจะแบบแบบพี่แบบน้องเขาก็คงไม่ไม่อาจจะไม่ได้มีปัญหาไม่ได้งอแงไม่ได้มาหึงมาหวงกันอะไรกันงี้ใช่ไหมฮะ มันก็ต้องดูดูให้ดูเขาดูเราด้วยเราก็ไม่ใช่ว่าทำตัวดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูดูกันไป
แต่ตอนนี้ดีกันยังคะพี่ป้อง
เราก็เปลี่ยนไปด้วยไหมคะ
ตอนนี้ก็ดีกันอยู่เพราะว่าก็อย่างที่บอกก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันก็ไม่ได้มีอะไรต้องแบบ
มาทำตัวดื้อ
อย่างที่บอกอะทุกคนแหละคบกันแบบแฟนกับคบกันแบบพี่น้องเพื่อนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมบางทีอยู่กับเพื่อนโอ้แมนสปอร์ต อยู่ใจมากเลยพออยู่กับแฟนอยากกับแปลงร่างเงี้ยนี่ไม่ได้ไม่ได้ถึงน้องนะหมายถึงอย่างผู้หญิงทั่วๆไปอะอยู่กับแฟนวันนี้โอ้โหองค์ลงเงี้ยมันก็คบกันอีกคนละแบบอะไรเงี้ยครับ
น้องดูโตขึ้นด้วยดูแบบว่าดูเป็นสาวขึ้น
ครับ <laughs>
หวั่นไหวไหม
เออ
อาจจะแบบว่าสาวปีนี้ดูเด็กๆเออดูสวย
ดูสวยขึ้น
สวยขึ้นครับสวยขึ้นก็ก็มีแต่คนบอกว่าสวยขึ้นนะฮะสาวก็
ขึ้นดู
แล้วว่าสวยไหมคะ
สวย ผมก็แก่ลงเรื่อยๆ <laughs> อะไรนะ
แต่ว่าน้องก็สวยขึ้น
เราว่าสวยไหม
อ๋อ
น้องน้อง
ไหม
ก็ต้องมองว่าสวยนะงั้นตอนนั้นคงไม่ไปจีบเป็นแฟนใช่ไหมก็ก็ต้องมองว่าสวยอยู่แล้วแต่ว่าก็ก็โอเคก็ประมาณนึงครับ
ตอนตอนนี้มีความคิดจะกลับไปจีบอีกครั้งยังคะพี่ป้อง
ยังยังบอกเลยไม่ได้ถึงจุดนั้นนะครับก็ไปร่วมยินดีกับพี่สาวเขางานพี่สาวเขาไม่ใช่งานผมเราก็แค่เจอกันเออ enjoy เฮฮากันเท่านั้นเองครับเพราะเป็นงานแต่งที่สนุกมาก after party ก็อยู่สักพักหนึ่งก็ก็สนุกดีก็เห็นกิ่ง เราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เห็นได้แต่งงานมีความสุขก็ ก็ดีใจกับเขาอะไรเงี้ย
ครอบครัวเขาก็ยังต้อนรับเราดีเหมือนเดิมเนาะ
พอ
<laughs> ก็คงงั้น <laughs> ครับ โอ๊ยอะไรเนี่ย
พอคนลุ้นคนเชียร์ให้
โอเค
return เยอะๆแบบนี้เขินไหมคะพี่ป้อง
มันไม่ก็ไม่เขินนะครับแต่ก็แหมก็เจอหน้ากันจำหน้าพวกเธอได้หมดแหละก็ก็มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังเออว่ากันไปตามความจริงครับอืม
อ่า
อย่างผู้ใหญ่เขาเชียร์ไหมคะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ไม่ได้ถาม แต่ถึงจุดนั้นเราก็เกรงใจนะไม่ได้ คงอยู่ที่ตัว
เราเอง
เด็กแล้วมั้งครับผมว่า
เอ
โอเค
ค่ะ